I grew up in a place where they told
อันนี้ก็คือหน้าสดนะคะ ก็เดี๋ยวเราจะมาลงผิวกันก่อนนะคะ รองพื้นขออนุญาตเก็บผมนิดนึงนะคะ เตรียมผิวกันนะคะ เดี๋ยวแอปก็จะทามอยเจอไรเซอร์นะคะ ก็แอปทามาบ้างบางส่วนแล้วนะคะ แต่นี้ก็จะทำให้หน้าชุ่มชื้นยิ่งขึ้นนะคะ โอเค หลังจากทาบริเวณส่วนของผิวแล้วนะคะ ริมฝีปากนะคะ ริมฝีปากอันนี้แอปใช้ Bobbi Brown นะคะ เป็นสี Blair Melon นะคะ ก็เป็นสีที่ชื่นชอบและใช้ประจำ <laughs> Water Face Tint นะคะ ของ Chanel นะคะ ทาอีกสักหนึ่ง คือมันแทบจะไม่เห็นเลยนะคะว่ามันเป็นแบบการลงผิว มันมันคือเหมือนไม่ใช่รอง มันไม่ใช่รองพื้นนะคะ มันเป็น tint นะคะ มันก็จะแบบ up ความสว่างของผิวมาประมาณหนึ่งเลเวลนะคะ คอนซีลเลอร์นะคะ อันนี้แอปใช้เป็นตัว ก็เลือกให้สว่างนะคะ ประมาณสีผิวเรานะคะ อ่ะ พอเราทาคอนซีลเลอร์เสร็จแล้วนะคะ ก็ตามด้วยรองพื้น แต่ปกตินะแอปพูดตามตรงเลยว่าแอปไม่ค่อยใช้รองพื้นนะคะ อุ๊ยลืมบอกว่ารองพื้นนะคะ เป็นตัวนี้ค่ะ นะคะ แอปไม่ค่อยใช้รองพื้นเพราะว่าแอปเป็นคนไม่ชอบแต่งหน้านะคะ ก็คือบางทีคอนซีลเลอร์เสร็จแล้วก็ทาแป้งทับนะคะ แล้วก็ออกจากบ้าน <laughs> อ๋อมีแบบว่ามี tint นิดนึง อันนี้แอปใช้รองพื้นปริมาณน้อยมากเลยนะคะ เพื่อที่มันจะได้ออกมาดูธรรมชาติที่สุดนะคะ แล้วก็ contour ก็คือจะลงแค่จมูกนะคะ ข้างๆกรอบหน้าจะไม่ลงนะคะ ถ้าใครได้ดูคลิปที่แอปไปแต่งหน้ากับช่างเกาหลีอะ ถ้าสังเกตก็คือเขาจะยังไม่ไม่ลงผิวหน้านะคะ แต่เขาจะแต่งที่ตาก่อน แต่พอดีแอปลงลงผิวก่อนเพราะมันเป็นความเคยชินของแอปนะคะ ตอนนี้เรายังไม่โดนซอมบี้กัดนะคะ เรายังไม่เป็นเซี่ยวบี้นะคะ เราก็ขอเพิ่มสีชมพูที่แก้มนิดนิดแบบนิดมากๆ นิดให้พอเป็นมนุษย์นิดนึง เดี๋ยวเราจะมาแต่งลุคที่โดนซอมบี้กัดแล้วด้วย ตอนที่เรากลายเป็นเซี่ยวบี้แล้วนะคะ ผิวก็จะมีความแตกต่างให้เห็นนะคะ นิดเดียวนะคะ ต่อไปนะคะก็จะ contour จมูกนะคะ เพื่อใช้เป็นตัวนี้นะคะ สีนี้นะคะ ไปที่จมูกนะคะ แค่นี้พอ เกาหลีเขาก็ จะไม่ทำหน้าให้มันแบบชัดมาก เน้นธรรมชาติ makeup no makeup นะคะ นิดเดียว ให้พอมีมิติ จริงๆไม่ต้องทำก็ได้นะคะ แต่ว่านิดนึงนะคะ ให้พอมีมิติ แล้วก็ต่อไปนะคะ คิ้วนะคะ จะใช้เป็นตัวนี้ค่ะ นี่ โอเค แต่ของแอปมีคิ้วอยู่แล้วนะคะ ก็เลย เพื่อความเป็นธรรมชาติที่สุดก็ จะไม่ใช้ตัว ปากกาเขียนคิ้วเขียนนะคะ แต่ใช้เป็นตัวนี้แทนนะคะ มันก็จะเป็นเส้นๆ เห็นเป็นเส้นๆ แล้วก็อันนี้นะคะ เป็นแบรนด์ที่แอปแบบใช้ชอบใช้มากเกี่ยวกับคิ้วและขนตา นะคะ เห็นไหมเนี่ย นี่ เออ อันนี้ก็ช่วยแต่งทรงนะคะ แต่งทรงคิ้ว โอเค คิ้วเสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวตอนนี้เราจะไปที่สีของตา คือจริงๆมันไม่ใช่ตัวสีตาหรอกใช่ไหม ส่วนใหญ่เขาก็จะมาทำ contour กัน แต่ว่า <laughs> แอปชอบเอามาทาสีตานะคะ เพราะมันได้ feel แบบ ธรรมชาติธรรมชาติ แอปเลือกเป็นสีนี้นะคะ สีเข้มสุด ไม่รู้ว่าใครเคยได้ยินคำว่า contour ตาไหม แต่ว่า มีช่างหน้านะคะ ที่แต่งหน้าให้แอปนะคะ แอปก็ได้ยินเขาใช้คำนี้บ่อยว่าตาเนี่ยใช้ contour ตาเอาด้วยอะไรอย่างเงี้ย คือแอปแบบเป็นคนแบบชั้นตาหลบในนะคะ ดังนั้นเวลาแต่งหน้าพอลืมตาปุ๊บ ชั้นตาก็จะที่ทาไปแล้วมันก็จะหายไปครึ่งนึงเลยนะคะ ดังนั้นแอปก็จะทาสีตาให้มันแบบว่าขึ้นไปเกือบถึงคิ้วเลยนะคะ แล้วก็สีเดิมนะคะ แต่ว่าเปลี่ยนหัวหัวแปรงนะคะ เป็นตัวนี้นะคะ เพื่อที่เราจะได้ทา บริเวณหางตาใต้ตานะคะ เห็นไหมมันก็จะดูมีมิติขึ้นมานิดนึง จากนั้นนะคะ แอปก็จะใช้ตัวนี้ค่ะ เขียนด้านใน ขอบตานะคะ นิดเดียวนะคะ อย่าเยอะนะคะ แอปแนะนำว่าเขียนแค่ครึ่งของตาตรงจากกลางไปหางตา ก็พอนะคะ ไม่ต้องเขียนตั้งแต่หัวตา นี่นะคะ ตาเราก็จะ คมขึ้นมานิดเดียวนะคะ นิดเดียว ถ้าเกิดใครยังไม่พอใจความคมเข้มของตานะคะ แอปแนะนำให้เป็น อายไลเนอร์นะคะ เป็นสีน้ำตาลนะคะ ก็จะช่วยได้อีกนิดนึง เขียนอายไลเนอร์สีน้ำตาลเนี่ยให้ชิดกับขนตาที่สุดและเส้นเล็กและบางที่สุดนะคะ แอปจะเขียนให้เส้นมันยาวกว่าตาจริงเล็กน้อยนะคะ เพื่อให้ตาจะได้ดูแบบโตขึ้นนิดนึงนะคะ ปกติทางเกาหลีเนี่ยเขาจะนิยมนะคะ เอาไฟแช็กนะคะลนที่ตัวที่ดัดขนตานี้นะคะ เพื่อให้มันเกิดความร้อน มันก็จะเทียบเคียงได้กับเวลาเราม้วนผมเราอยากให้ผมงอใช่ไหม มันก็เลยต้องใช้ตัวเครื่องม้วนที่มันมีความร้อน ขนตาก็เป็นเส้นขนเหมือนกันนะคะ ดังนั้นเนี่ย สามารถทำให้มันอุ่นขึ้นมานิดนึงนะคะ แต่ไม่ต้องร้อนจีนะคะ เพราะมันใกล้ดวงตา ดวงตาเรา มันเป็นอะไรที่เซนซิทีฟมากนะคะ ให้เราจับแล้วมันรู้สึกอุ่นๆนะคะ แล้วหลังจากนั้นเราก็หนีบขนตา มันจะทำให้ขนตาเรางอนง่ายยิ่งขึ้นนะคะ นี่นะคะ แบบขนตาเรียบร้อยแล้ว แต่ว่าแอปจะไม่ปัดมาสคาร่านะคะ เพราะว่ามันจะ มันจะเข้มจน เข้มจนเกินไปนะคะ แล้วก็หลังจากนั้นนะคะ ก็จะลงแป้งนิดนึงนะคะ นิดเดียวเพื่อให้มันไม่มันจนเกินไปนะคะ ให้มันมีความแมตต์เล็กน้อยนะคะ ลงที่ ทีโซนนะคะ แล้วก็ช่วงใต้ตาแค่นั้นนะคะ ตรงอื่นไม่ต้องไปยุ่งกับมันมาก โชคดีที่ผมทรงผมคล้ายกันนะคะ <laughs> เสร็จแล้ว อ๋อ ลืมปาก ลืมทาปาก ปากนะคะ ก็ถ้าดูจากคลิปนะคะ คือเขาแทบแบบไม่ทาปากเลยนะคะ แต่จริงๆคือเขาทานะคะ แต่ทาน้อยมาก สีเป็นแบบธรรมชาติ เมื่อกี้เราใช้สีแบร์เมลอนมาแล้วใช่ไหมคะ แต่ว่ามันยังแบบ มันยังอ่อนไปสำหรับแอปนะคะ แอปก็เลยจะใช้ เอ่อ ทินนะคะ ตัวนี้นะคะ เลอะเทอะนิดนึงนะคะ ขออภัยนะคะ นิดเดียวนะคะ ให้มันแบบ ดูว่าเรายังมีชีวิตอยู่ เสร็จแล้วนี่เป็นลุคของนัมรายายหัวหน้าห้องในลุคที่ยังมีชีวิตอยู่นะคะ เดี๋ยวเราจะมาต่อโดยการที่จะทำตานะคะ ตอนที่นัมราเนี่ยเขาเขาแปลงร่างมีสัญชาตญาณของความเป็นซอมบี้ขึ้นมาอีกครึ่งหนึ่งเป็นเซียวบี้นะคะ โอเค เดี๋ยวเรามาแต่งในลุคของเซียวบี้กันนะคะ ถ้าใครดูในเรื่องแล้วก็จะทราบดีว่ามันคืออะไรนะคะ ก็เดี๋ยวขออนุญาตเก็บผมนิดนึงนะคะ เออแอปจะใช้เป็นตัวนี้นะคะ ตัวนี้นะคะ เขาเรียกว่า wax นะคะ ก็ใช้กับผิวหนังได้นะคะ อันนี้แอปเคยใช้งานไปแล้วนิดนึงนะคะ นี่นะคะ แอปสั่งในแอปส้มก็มีนะคะ แปดสิบบาทประมาณนี้นะคะ แล้วก็ถ้าเกิดใครไม่สะดวกซื้อเป็นแบบ wax นะคะ ก็มันก็จะมีตัวที่เป็น เอ่อ ยางพารานะคะ ตัวนั้นก็คือสมัยแอปเรียนเนี่ย แอป แอปเรียนเมคอัพด้วยนะคะ ที่มหาวิทยาลัยนะคะ เพราะว่าแอปจบเอกการแสดงแล้วก็กำกับการแสดง ซึ่งมันจะมีวิชาเมคอัพอยู่ในหลักสูตรนะคะ เป็น makeup on stage แล้วก็สามารถแต่งแผลแต่งหน้า on stage ได้นะคะ ก็แล้วก็แต่งเป็นแบบแฟชั่นโชว์อะไรเงี้ยได้ด้วยนะคะ ตอนเรียนเนี่ยแอปใช้เป็นตัวยางพารา ซึ่งเหม็นแบบเหม็นมากนะคะ แต่มันราคาถูกนะคะ แล้วก็มันจะเป็นน้ำน้ำข้นๆนิดนึงนะคะ เวลาที่เราจะใช้เนี่ย เราอาจจะต้องมีตัวเช่น ถ้าเราจะทำใต้ตาอย่างวันเนี้ย เราจะต้องใช้สำเอ่อทิชชู่หรือ ตัวสำลีหรืออะไรเงี้ยมาปั้นให้เป็นเส้นๆก่อนแล้วจึงใช้ตัวยางพาราเนี้ยปาดทับแล้วก็รอให้มันแห้งนะคะ ซึ่งจะลำบากนิดนึงนะคะ แต่อันนี้เนี่ยมันก็จะสะดวกนะคะ เพราะ texture ของมันเนี่ยมันจะเข้มข้นกว่า แล้วก็ใช้งานได้ง่ายกว่านะคะ จะปาดตัว แว็กซ์นะคะขึ้นออกมานะคะ แล้วก็ทำให้มันแบบ มีความนุ่มละมุนมากยิ่งขึ้นนะคะ โดยการแบบเหมือนนวดนวดมันนิดนึงนะคะ มาปั้นปั้นปั้นเป็นรูปใต้ตานะคะ เตรียมไป ระวังอย่าให้ติดขนตานะคะ เพราะว่ามันจะหนีบ ขนตาแล้วมันจะเจ็บนะ อันนี้จะดูไม่เนียนนะคะ แต่ว่าเรามีวิธีนะคะ ก็คือเราจะใช้ตัวปลายตัวนี้นะคะ กดกดนะคะ ให้มันแนบไปกับเนื้อเรา นี่เห็นไหม มันเริ่มเนียนแล้ว มันจะแนบไปกับเนื้อเรานะคะ อ่ะ อันนี้เราก็คร่าวๆนะคะ เราก็จะได้ตัวใต้ตานะคะ แล้วก็เบลนให้มันแบบว่า เอ่อ เข้ากับผิวเรานะคะ แต่ทีเนี้ยจะเห็นว่ามันแบบว่าโปะมากนะคะ ก็คือ รู้เลยว่าใช้เอฟเฟกต์นะคะ เพราะว่าอะไร เพราะว่าเรายังไม่ได้ทารองพื้นนั่นเองนะคะ ตอนขั้นตอนนี้มันก็จะโปะๆนิดนึงนะคะ นะคะ ฟองน้ำจะช่วย blend ได้ดียิ่งขึ้นนะคะ เสร็จแล้วนะคะ เราก็จะสังเกตเห็นว่าตัวใต้ตาเขานะคะ ก็จะเป็นสีแดงเลยนะคะ แล้วก็ แอปใช้อันนี้นะคะ <laughs> มันจะมีสีแดงอยู่ แอปก็เลยเอามาใช้นะคะ เราก็แต้มลงไปนะคะ ส่วนของใต้ตาเทียมที่เราทำขึ้นมานะคะ มันก็จะเริ่มแบบแดงๆ เป็นสีแดงๆแล้ว แต่ว่าด้านใน ด้านในของตาเนี่ยเขาก็มีสีแดงๆเหมือนกันนะคะแอปก็จะใช้หัวแปรงแบบนี้ค่ะ มันมีสองหัวอย่างนี้นะคะ อันนี้นะคะ เราก็จะใช้สีแดงเดิมนะคะ ทาด้านในค่ะ แล้วก็แตะๆนะคะ ให้มันแบบว่าสีมันแบบเฟดๆ แต่ว่ามีความแดงอยู่ แล้วก็ถ้าเราซูมรูปใกล้ๆเนี่ย เราจะเห็นว่าเขาไม่ได้แดงแค่ใต้ตานะคะ แต่ว่า ตรงนี้ตรงเปลือกตาเขาก็แดงด้วย แดงเหมือนคนตาบวมนะคะ นี่นะคะ เราก็จะได้ตาที่มีความช้ำ แต่ว่ายังไม่เสร็จนะคะ เพราะว่านี้เราลงแค่สีแดงสีเดียวใช่ไหม แต่ว่าถ้าสังเกตนะคะ มันจะมีสีออกคล้ำๆนะคะ ดำๆ น้ำตาลน้ำตาลด้วย เราก็เติมเข้าไปอีก ใช้ตัว brush on นะคะ สีชมพู ตบๆรอบๆนิดนึง นะคะ เสร็จแล้วนะคะ อีตัวแปรงเนี่ย แปรงสองหัวเนี่ยนะคะ แอปก็จะมาเติมนะคะ หรือบางคนจะใช้อายไลเนอร์ก็ได้ อายไลเนอร์สีน้ำตาล หรือถ้ามีสีเทาสีอ่อนเนี่ยก็ได้หมดนะคะ ก็เอามาเติมเป็นเส้นเลือดค่ะ ก็มีเส้นเลือด ก็พยายามให้มันเป็นเส้นเล็กและบางที่สุดนะคะ แล้วก็ถ้าเกิดใครนะคะ อยากได้เส้นเลือดสีอื่นๆนะคะ ก็ใช้พู่กันอย่างเงี้ย แต้มๆ ทาๆไว้นะคะ นี่เราก็จะได้มี feel แบบว่าใต้ตาตกลงมาแล้วนะคะ จากนั้นนะคะ แอปจะใช้นี่ค่ะ <laughs> ทินนะคะ ที่แอปใช้ทาปากเนี่ยแหละนะคะ มันจะได้สีแดงนะคะ แล้วเรามาทาบริเวณนี้ ใต้ตา แล้วก็ใช้คัตทันบัตนะคะ อย่างนี้นะคะ นี่นะคะ เสร็จแล้ว แล้วก็มีนี่ค่ะ มือเลอะมาก อุทัยทิพย์นะคะ ถ้าเด็กๆจะทำตามต้องระวังนะคะ เพราะมันใกล้ดวงตามากๆ แอบนี้ก็ต้องหยิบอะไรมาให้ดูชัดๆนะคะ ด้านในบริเวณที่เป็นผิวหนังจริงๆของเรา น้ำยาอุทัยทิพย์นี่กินได้ด้วยนะคะ แต่ว่าพอมันเป็นสีแดงอย่างเดียวมันไม่มีมิติใช่ไหม เราก็ต้องเติมสีเข้มเข้าไปนะคะ สีออกแบบดำๆนะคะ เราก็เลือกโทน <laughs> เลือกโทนสีเข้มนะ ที่ใต้ตานะคะ นี่นะคะ ขอเติมทิ้นอีกนิดนี่เกลี่ยเกลี่ยตบตบได้นะคะ เป็นไงคะ เซียวบี้ <laughs> เป็นไงคะ แต่งตาแบบเซียวบี้ แต่งตาแบบนัมราเวอร์ชันเซียวบี้นะคะ ก็เสร็จสิ้นแต่เพียงเท่านี้นะคะ ก็รู้สึกไม่กล้าขยับตัวเยอะเลยนะคะ เพราะว่าแต่เหมือนตาไม่เท่ากันเหมือนมีความผิดปกตินะสำหรับลุคนี้นะคะ จะบอกว่านี่ก็เป็นแบบว่าอีกเทคนิคนึงนะคะ ที่เราสามารถแต่งแต่งเป็นซอมบี้ได้นะคะ โดยที่ใช้วัสดุอุปกรณ์เนี่ยไม่ถึง ไม่ถึงสามร้อยบาทอะถ้าถ้าไม่นับแบบสิ่งที่มีอยู่แล้วนะคะ ก็ไปซื้อแบบตัวแว็กซ์นะคะ จริงๆใช้แค่แว็กซ์อย่างเดียว <laughs> นะคะ แล้วก็เป็นพวกสีพวกอะไรเงี้ยเราก็มีอยู่แล้วเนาะก็แว็กซ์แปดสิบบาทเท่านั้นนะคะ ก็ถูกๆนะคะ แล้วก็จะเห็นว่าจริงๆตัวนัมราเนี่ยตอนเขาโดน โดนเขากำลังจะแปลงร่างนะคะ เขาจะตาสีแดงข้างในด้วย มันมีตัวหยอดตาที่เป็นสีแดงนะคะ แต่ว่าแอปไม่อยากใช้นะคะ เพราะว่าเราซื้อมาเราก็จะใช้ได้แค่แบบครั้งเดียวเนาะ แอปก็รู้สึกว่าไม่คุ้มนะคะ ก็พยายามจะใช้วัด วัสดุที่เรามีอยู่แล้วที่บ้านนะคะ แล้วก็ซื้อของให้น้อยที่สุดนะคะ เพราะว่าเราก็มาแต่งแบบว่าชิลๆเล่นๆขำๆนะคะ ไม่ได้ใช้บ่อยนะคะ แต่ว่าถ้าเกิดใครจะใช้ดูให้ซื้อเป็นแบบหยอดตาสำหรับหยอดตาเท่านั้นนะคะ มันมีขายอยู่สำหรับร้านแต่งเอฟเฟกต์อะไรเงี้ย แต่ว่าเออไม่หยอดก็ก็น่าจะดีเหมือนกัน <laughs> นะคะ ประหยัดเราด้วยนะคะ ยังไงก็ลองดูนะคะ อย่าไปเอาสีแบบอย่างอื่นๆมาผสมนะคะ มันอันตรายมากๆเลยค่ะ ก็ไปลองทำนะคะ แล้วก็แต่งตามกันได้นะคะ ถ้าเกิดใครนะคะ แต่งตามก็แท็กมาให้แอปดูด้วยนะคะ อยากเห็นมากเลยว่าเป็นยังไงบ้างนะคะ แต่งไม่ยากเลยค่ะ แต่งง่ายๆนะคะ แล้วก็เดี๋ยวคลิปถัดไปเนี่ยแอปจะมาสอนแต่งแผลที่ถูกซอมบี้กัดนะคะ อย่างนี้นะคะ ก็จะเป็นรอยกัด ที่แขนสำหรับใครที่ไม่อยากแต่งที่หน้านะคะ ก็เก็บไว้แต่งช่วงฮาโลวีนหรือว่าจะแต่งแกล้งโดนซอมบี้กัดแกล้งเพื่อนๆอย่างนี้ก็ได้นะคะ เราไปทำตามดูนะคะสำหรับวันนี้แอปลาไปก่อนนะคะ ถ้าเกิดใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยเพื่อเป็นกำลังใจให้แอปนะคะ อยากให้แอปแต่งเป็นตัวละครไหนอีก หรือว่าเรื่องจากเรื่องอะไรอีกนะคะ ลองคอมเมนต์มาได้นะคะ ไว้ถ้าเกิดว่าแอปรู้สึกว่าแบบมันเข้าท่านะคะ มันแบบอุ้ยน่าน่าแต่งจังเลยอะไรเงี้ย เดี๋ยวแอปก็จะแต่งมาแล้วก็ทำเป็นคลิปอย่างนี้ให้ทุกๆคนได้ดูกันอีกนะคะสำหรับวันนี้ก็ขอลาไปก่อนนะคะ ขอบคุณนะคะที่ติดตามมาจนจบคลิปนะคะ แล้วก็ ใครยังไม่ได้ดู All of Us Are Dead นะคะ ไปดูได้ใน Netflix นะคะสำหรับวันนี้แอปขอลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ